ไอช่อนใหญ่ครับ ยิงไม่ทัน ครับก็สวัสดีทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คนชนบทพรานปลาPL พามาออกหมายยิงปลาเหมือนเดิมครับ มาแต่เช้าเลยวันนี้ เพราะว่าเจอปลาช่อนใหญ่ไปเยอะเนาะ เราก็เลยต้องรีบมาแต่เช้าหน่อย เมื่อกี้ก็เจอครับ ขึ้นอยู่ตรงนู้นเลย ตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวดู เราดูสักพักดูครับ เขาจะกลับมาขึ้นไหม ตัวเบ้อเร่อเลย แต่มันเป็นป่าไม้นะ ป่าพุ่ม หญ้าพุ่มไม้เยอะเลยไม่รู้จะยิงแล้วมันจะเอาลูกดอกขึ้นได้หรือเปล่า ถ้ายังไม่โดนปลานะ โอ้ปลาช่อนใหญ่ ตัวนี้เกือบโลแน่นอนครับปลาตัวนี้ เกือบเป็นโล ตามลุ้นดูครับจะได้ยิงไหม มาปุ๊บเจอปั๊บเลย ยังไม่ได้เข้าที่เข้าพุ่มอะไรเลย มีต้นมะขามไม่ขึ้นซุ่มครับ แต่ก็ยังไม่เจอจุดที่เหมาะๆหน่อย เดินเลาะดูก่อน วันนี้ก็เข้ามาทาง ฝั่งบ้านเขานะ พอดีเจอตาเจ้าของบ้าน ก็เลยขออนุญาตไปแล้ว ปลาช่อนใหญ่ โดนไหม โดนไหม โดนไหมโดนไหม เหมือนสายวิ่งนะโอ้โดนโดนโดน โดนแล้ว โดนแล้ว หลุดหรือยัง โอ้ ติดจะติดนะจะติดจะติดโอ้ติดแล้ว ติดหญ้าติดไม้แล้ว โอ้ พันเลยครับ โดนตัวแรกกดพันไม้ซะละ บรรลัยบันเทิง ออกมาสิ ออกมานะ ออกมาเถอะคุณพี่เอ้ย โอ้โห ติดแน่นเลย ปลายังอยู่นะครับ ปลายังอยู่ หลุดไปยัง เมื่อกี้ยังดิ้นอยู่ เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักก่อนเนาะ รอให้เขา ขัดใจก่อนแล้วค่อยลงเอา นี่เราใช้ลูกดอกลูกใหม่ยิงดีกว่า ใช้ชุดใหม่ดีกว่า โอ้ไม่รู้อยู่หรือเปล่า ติดแน่นเลยไม่ดิ้นแล้วครับ แต่ สังเกตการดึงของปลานี่ น่าจะติดดีอยู่ น่าจะเข้าแบบ กลางตัวอยู่ ปลานิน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  เฮ้ย อะไรวะ อยู่หรือเปล่าเนี่ยปลาเนี่ย สังเกตดูเชือกก่อน ถ้าดิ้นอยู่แสดงว่าปลายังอยู่ ครับตามลุ้นดูตัวต่อไปกันครับ ดอกนี้ติดแล้วเรียบร้อย เอาไม่ทัน อย่างที่บอกครับพุ่มไม้เยอะเลย แต่ปลาตัวใหญ่ เกือบโลครับปลาตัวนี้ ตามดูตัวต่อไปครับโอ้ไม่ใช่ปลานิลครับปลาหมอ ปลาหมอตัวเบ้อเร่อเลย โอเคลุ้นดูตัวต่อไปกัน อันนี้ปล่อยทิ้งไว้ก่อน ไม่รู้ว่าหลุดไปยังขาดไปหรือยัง ผู้ชมปลานั่นครับ ผมดึง ตัวใหญ่เลยครับ นี่มาแล้ว ขอให้มานะ วางกระบอกก่อน ดึงเชือกเลย อย่าขาดนะโอ้ นั่นมาแล้ว ช่อนใหญ่ อย่าติดเลยนะ นี่มาแล้ว โอ้โหตัวอ้วนเลย อย่างอ้วน ว้าว มาแล้วครับ นี่ เข้าไหนเนี่ยเล็งที่หัวไม่รู้ว่าโดนจุดไหน โอ้ เกือบได้ลงครับ มันมาแล้วครับแต้มแรก ตัวใหญ่เลย นี่ครับ โอ้ ใส่ประมาณสัก 6-7 ขีดได้เลยนะ เกือบโลครับ โอเคมันมาแล้วแต้มแรกแต่ตามดูต่อไปครับ ทีแรกนึกว่าจะได้ลงแล้ว มาปุ๊บเจอปั๊บเลยก็ใส่ก่อนเลย มาแล้วแต้มแรก สุดยอดครับ เก็บปลาก่อน โอ้คุณผู้ชม กี้ผมเห็นปลายี่สกลอยครับอยู่ตรงนี้ครับ แต่ลอยไม่นานแล้วก็ลอยลึกด้วยแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะใช่กับตัวเดียวที่มันผุดหรือเปล่า ลอยเข้ามาตรงนี้ครับ ลอยลึกครับ เห็นพอเงา เห็นพอเป็นเงาดำๆแต่ก็พอรู้ครับว่าเป็นปลาว่าเป็นปลายี่สก ปลานิลเริ่มลอยแล้ว อยู่นอกพุ่มนู่น สงสัยมันยังไม่ร้อนเนาะแดดยังไม่ร้อนมันปลามันถึงไม่ค่อยได้ลอย เดี๋ยวดู พุ่มนี้ดูสักหน่อย ดูสักพักดู แล้วค่อยกลับเข้าไปพุ่มเดิมไอ้ตรงรอยต่อระหว่าง หญ้า อ้อขี้หนู เป็นป่าเป็นพุ่มเลยครับกัน เป็นดงเลยดงหญ้าอ้อเลย อ้อขี้หนู ไปไหนแล้วยี่สกตัวนี้ อยู่ลึกเลยครับยิงก็ไม่น่าจะโดนหรอกแต่ก็อยากจะบอกให้ฟังว่าเจอ เขาลอยครับ แต่อยู่ลึก ก็มีคนแถวบ้านครับ เขามาเล่าให้ฟังว่า เจออยู่ไหมเนี่ย เป็น น่าจะเป็น10 กิโล เป็น10 กิโลแหละไม่ถึง10หรอกไม่ถึง20 กิโลหรอก อันนี้ตามคำบอกเล่านะ แต่ผมก็ไม่เคยเจอหรอกมาหมายนี้ จะเจอก็แค่นวลจันทร์ไซโลกว่าๆที่ใหญ่สุดนะตามที่เคยได้ไป เขาบอกว่าตัวนั้นนะยังกับไม้แป้นปีกยังกับแผ่นกระเบื้องเขาบอกปลานวลจันทร์ยาว ยาวเกินแขน แต่ว่าเขาไม่ยิงเขายิงไม่ทัน ไม่ใช่ไม่ยิงหรอกถ้าเขายิงทันเขาก็ยิงแหละ เพราะว่าลอยลึกด้วย แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับก็มาตามลุ้นดูครับว่าจะ สมคำล่ำลือเขาหรือเปล่าคำกล่าวขานที่เขาบอกมาหรือเปล่า นู่นครับปลานิลลอยไกลนู่น เอ๊ะ พอเราย้ายมาฝั่งนี้ ปลากลับไปขึ้นฝั่งนั้น พอเราไปฝั่งโน้นปลามาลอยฝั่งนี้ มันยังไงกันแน่ จะได้ยิงเพิ่มไหม นะครับไป มันต้องได้ยิงเนาะ ไม่ปลาชนิดใดก็ชนิดหนึ่ง ไม่เล็กก็ใหญ่แหละมันต้องได้ยิงเพิ่มสินา แต่แปลกนะพอผมไปฝั่งโน้นไปซุ่มอยู่ฝั่งโน้น มันกลับมาขึ้นฝั่งนี้นะ แต่พอวันนี้ผมมาฝั่งนี้มันกลับไปขึ้นอยู่ฝั่งนู้น มันก็แปลก โอ้น่าจะเป็นตัวเดียวกันแหละครับคุณผู้ชมปลายี่สกที่มันลอย เพราะว่าตรงนั้นมันไม่ผุดแล้วครับ มันมาลอยอยู่ตรงนี้นี่ใต้ห้าง ตรงหน้านี่ แต่มันลอยลึกครับยิงก็ไม่น่าจะโดนหรอก เดี๋ยวเราดูกันเนาะ ว่าเราจะได้เหนียวไกลไหม ไกลยี่สกตัวนี้ ปลด safe ไว้รอแล้วเนี่ย ปลด safe ไว้รอแล้ว ตามดูครับ แบตกล้องจะเหลือเยอะหรือเปล่า ปลาช่อนใหญ่ครับคุณผู้ชมลอยอยู่ข้างนอก อู้โดนไหมเนี่ย อู้ไม่โดน ลูกดอกทำไมเป็นงั้นน่ะ ยังไม่โดนอีก โคตรเสียดายเลย ตัวเป็นโล นั่นน่ะลูกดอกไปคนละทิศกันเลย อะไรวะ ออกซ้ายตั้งเยอะเลย ออกซ้ายไปครึ่งคืบเลย ทำไมเป็นงั้นน่ะ ทำกันซะแล้วจะไปดู โอ้ยปลาช่อนอุตส่าห์นั่งรอตั้งนาน เซ็งจัง จะกลับมาอีกไหมเนี่ย แต่ว่าจะใส่กลางกระบาลเลย แต่ที่ไหนได้ออกซ้ายตั้งเยอะ ทำไมครับ เผื่อเขากลับมา ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ย้อนกลับมาจุดที่ผมยิงปลาช่อนใหญ่ไม่โดนนี่ครับ มาดูรอบสุดท้ายก่อนกลับบ้านกันเนาะ ว่าจะหมานเพิ่มไหม ก็ ช่วงที่ปิดกล้องไปนั้น ผมก็ได้ไป ฝั่งโน้นนะครับ ปลา ผมก็ได้ไป เดี๋ยวนะแป๊บนึง ติดอะไรนักหนา ไปฝั่งโน้นมาครับฝั่งกบัว ฝั่งกบัวโน้นครับ ก็ไปเจอปลาลูกคอก คอกนึง มีตัวพ่อตัวแม่แล้วก็ รุ่น อนาคต กี่โลไม่รู้ นะครับ ผมก็ได้ไป ไม้ กระบัวมา อยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้ครับนี่ ข้างกระบัวนี่ ไปเจอปลาช่อนเลี้ยงลูกอยู่นะ ปลาลูกคอก แต่ผมก็ได้ยิง ไล่มันไป2 ทีแล้วครับ ยิงไล่เฉยๆนะครับ มันก็ย้อนกลับมาดู จุดนี้เผื่อ ไอตัวที่ผมยิงไม่โดนจะย้อนกลับมา ติดตามลุ้นดูครับก่อนค่ำก็จะค่ำแล้ว มาตั้งแต่เช้าปลาได้ตัวเดียว ไม่หมานเลย ถ้ายิงตัวเมื่อเช้าไม่โดนก็คือแห้วแหละวันนี้ อาการมันบ่งบอกแล้ว ว่าแห้ว แห้วแล้วแห้วแล้ว อาการมันบ่งบอกครับว่าแห้วแน่นอน ถ้ายิงไม่โดนตัวเมื่อเช้านะ ครับมาตามลุ้นดูครับ จะมีตัวก็เพิ่มกลับบ้านก่อนค่ำไหม นี่ก็ประมาณสัก เกือบจะ4 โมงเย็นแล้วเลยนะ 16 นาฬิกา ค่ำไว้ครับ ผมเดินอ้อมทางฝั่งโน้นครับ ผมเดินอ้อมทางฝั่งโน้น ทางฝั่งโน้นไป อ้อมมานี่ มาถึงจุดสิ้นสุดนี่ ยังไม่สุดนะครับนี่ ยังไปต่ออีกแต่มันรกครับมันเป็นหญ้า อ้อขี้หนู นั่นปลาอ้อขี้หนูครับเต็มเลยเขียวๆเต็มเลยนะ แต่ปลาฮุบอยู่ในป่าหญ้านะเยอะเลย แต่ไม่มีช่องให้มองเนาะ ก็เลยแต่นั่งฟังเสียงมันเฉยเลยครับ โอเคตามลุ้นดูก่อนค่ำ ขอมันมาสักตัวเถอะ เจ้าที่เจ้าทาง โดนไหมนะ โดนไหมนะ โดนไหมเอาโดน ปลานิลน้อย โอ้ติดละ หาเรื่องซวยตอนค่ำ หาเรื่องซวย ยิงไปปุ๊บ โดน กิ่งไม้ใต้น้ำทันทีเลย แน่นปิ๊ก แน่นเปรี้ย อย่างแน่น นั่นปลา โอ้ยเอาได้ไหมเนาะ เอาได้ไหมขึ้นมาไหมลึกดอก ดึงขาดเลยเป็นไง เอาไงแล้วน่ะ จะยังไงแล้วนะ ครับคุณผู้ชม <coughs> ปลาตัวสุดท้ายนั่นก็ปลานิลตัวที่ยิงโดนก่อนผมก็ดึงขาดไปนะครับผมไม่ลงเอา ปลานี่ไม่ได้แช่น้ำทั้งวันเลยยังไม่ตายครับ เพราะเราเอาไอ้กระสอบปุ๋ยนี่ชุบน้ำแล้วก็ ขังไว้ ครับผลงานก็เต็มเดียวนี่ครับปลาช่อนใหญ่ ไซส์ก็จะประมาณสัก 6-7 ขีด น่าจะไม่ถึง8นะหรืออาจจะถึงก็ไม่รู้ ตัวใหญ่เลยครับนี่ ตัวอย่างใหญ่ เนี่ยผมจะให้ดู จุดที่ยิงนะครับ มันหันข้างแบบนี้เนาะ หันข้างแบบนี้แต่ว่าผมก็เล็งตรงนี้แหละ ก็โดนเป๊ะๆเลยแต่แทนที่มันจะทะลุไปฝั่งนี้มันไม่ใช่นะมันทะลุออกมาเหงือกนี่ข้างเดียวกันนี่ อาจจะเป็นเพราะว่ามันกำลังจะหันหัว เพื่อที่จะมองผมหรือเปล่า นี่ครับผลงานก็ได้แต้มเดียว ก็ไม่มันเท่าไหร่ ลูกดอกที่ผมใช้นะครับนี่ผมทำเอง ลูกดอกที่ใช้ก็จะเป็นลูกดอกอย่างเดียว นี่ครับ แต่ลูกที่ขาดไปเนี่ยผมจะพอกหัว พอกเสริมเหล็กนะครับ ยาวประมาณสัก 7-8 เซน ผมจะพอกหัวไว้ มาสุดปลาย ประมาณสัก 7-8 เซนนะครับที่ผมพอกลูกที่มันขาดไป ลูกนั้นยิงแม่นเลยเสียดาย ลูกนี้ไม่แม่นเท่าไหร่ครับเนี่ยแต่ว่าก็มายิงที่ลูกๆก็เราก็จำเป็นต้องใช้เขา จำเป็นต้องใช้ลูกนี้อย่างเดียว ลูกนั้นก็ดึงขาดไปแล้วครับพร้อมกับปลานิลไปเรียบร้อย ปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติเนาะ เฮ้ที่จริงเอาไม่ได้ไม่อยากลง โอเคโอ้แล้วก็ นี่ครับได้หมูมา2 ตัว เอาแถวๆนี้แหละนี่นะต้นเขา ได้หมูมา2 ตัวไว้ไปลาบกิน นี่ครับ ได้หมูด้วย2 ตัวหมูเขียว ก็ว่าจะขอเจ้าของเขาอยู่แต่ว่าเจ้าของเขาไม่มานะ เห็นเมื่อเช้าแล้วก็ไปอยู่บ้านหลังนู้น ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขี้ปลาช่อน แล้วอย่าลืม รอรับชมคลิปใหม่ๆแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปพร้อมกับผลงานแต้มเดียวแต่ตัวใหญ่ครับนี่ ลาบก็อิ่มเลย ลาบก็ได้เยอะเลยนะเนี่ย โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Okay.